เรื่องแรกที่น้ำหวานไลน์เข้ามาไม่ใช่ถาม1โครินธ์บทที่15ข้อ42ถึง43
การซึ่งจะเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นก็เหมือนกัน สิ่งที่หว่านลงนั้นเป็นของที่จะเน่าเปื่อย สิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่นั้นก็จะไม่รู้จักเน่าเปื่อย สิ่งที่หว่านลงนั้นไร้เกียรติ สิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่นั้นจะมีศักดิ์ศรี สิ่งที่หว่านลงนั้นอ่อนกำลัง สิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่นั้นจะทรงอานุภาพ
โอเค อันนี้เป็นข้อคัมภีร์ที่น้ำหวานเข้าไลน์เข้ามาในกลุ่ม นะไม่ได้ถาม ข้อสงสัยหรือไม่ต้องการให้แปลนะ อาจจะไลน์เข้ามาเพราะเขารู้สึกชูใจหรือเขาจะมาชูใจคนอื่นก็ได้ นะทีไหนๆเมื่อไลน์เข้ามาแล้วเนี่ย พี่ก็เลยจะเพิ่มเติมให้มีใครในที่นี้ที่ ไม่เข้าใจไหมหรือคิดว่ามีคำไหนอยากจะเข้าใจลึกซึ้งขึ้น นะเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า ผ่านไปได้ไหมหรือเราอยากจะสงสัยอะไรไหม ลองดูซิ
อยากสงสัย หว่านลงนั้นไร้เกียรติ คืออะไร
คุณกบก็สงสัยว่าวาลงนั้นไร้เกียรติคืออะไร ใครตอบได้ ใช่ไหม
ตอบได้ก็ไม่แน่
เออไอเนี่ย ไอ
คือมันเป็นที่ว่าเมล็ดต้องตายก่อนถึงจะเกิดขึ้นมาใหม่
จะมีเกียรติอะเหรอ
ตอนหว่านลงมันไม่มีเกียรติแต่พอเกิดขึ้นมาใหม่มีเกียรติ
เป็นคำถามที่ดีเห็นไหมพี่ถึงบอกไง นะพี่บอกแล้วว่าหนึ่งคนไลน์เข้ามาก็ไม่ได้ถามว่าแปลว่าอะไร ก็ตีความได้ว่าคนไลน์เข้ามาเขาเข้าใจดีแล้ว เห็นไหมพี่จึงเอามาอ่านให้พวกเราฟังแล้วเลยถามว่าในพวกเราล่ะเข้าใจดีแล้วยัง
ก็นี่ไงสิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่ก็จะมีศักดิ์ศรี
นะ ใช่ไหม ก็คุณกบก็ถามมาว่าสิ่งที่หวานไปนั้นไร้เกียรติแปลว่าอะไร เห็นยัง ข้อพระคัมภีร์ที่เราคิดว่าไม่มีปัญหากับเราอ่ะ ง่ายๆอ่ะอ่านแล้วเข้าใจอ่ะนะแต่พอถามคำนี้ขึ้นมาพี่อยากจะรู้ว่ากี่คนที่ตอบได้ถูก สิ่งที่หวานลงไปนั้นไร้เกียรติแปลว่าอะไร
อืม ไปโยงกับตรงนี้
พระเยซูอ่ะตอนที่ก่อนตายอ่ะ
โอเคอ้อมว่ามา
พระเยซูก่อนตายอ่ะก็ไร้เกียรติแต่พอเป็นขึ้นมาใหม่แล้วก็มีเกียรติ
อ้อมบอกว่าพระเยซูเนี่ยนะก่อนที่จะสิ้นพระชนเนี่ย ไร้เกียรติ แต่พอเป็นขึ้นมาแล้วมีเกียรติ นะนี่ตอบแบบ กว้างๆนะไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด นะแล้วพวกเราคิดว่ามีอะไรอีก
ไปโยงกับพระคำไอเนี่ยไอที่บอกว่า
เมล็ด หนึ่งเนี่ยที่ว่าตายจะต้องตายก่อนแล้วก็เป็นขึ้นมาใหม่
ก็ใช่ก็ใช่อีกถามว่าเมล็ดต้องหว่านไปต้องตายก่อนแล้วเป็นขึ้นมาใหม่ก็ใช่ไง
แต่ว่าทำไมไร้เกียรติ
ก็ใช่ แต่คำสงสัยคือถามว่าอะไรที่ไร้เกียรติ
อ๋อ
ที่หว่านลงไปนั้นไร้เกียรติ
ไอ้เรื่องหวานนะเข้าใจ คำว่าหวานเข้าใจ
มันจะ
เหมือนกับว่าหว่านลงไปเนี่ยไม่สำคัญแต่เป็นขึ้นมาเนี่ยสำคัญกว่า
แต่ว่าหวาน
อืม
จะบอกหว่านลงไปไม่สำคัญเป็นขึ้นมาสำคัญกว่า
มันศักดิ์ศรีไงขึ้นมา
นะ
เข้าใจ
ปิดมีศักดิ์ศรีอ่ะเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวที่ทีละอย่างทีละอย่างขึ้นมาแล้วมีศักดิ์ศรีใช่
อันนี้เข้าใจ
แต่เราบอกว่าไอ้หวานลงไปไม่สำคัญ
ไร้เกียรติแบบไหน
ใช่ไหมหว่านลงไปไม่สำคัญ นะเป็นขึ้นมาสำคัญกว่า
อืม
นะ
ไร้เกียรติก็เหมือนไม่มีค่าไม่มีความหมาย
ถ้าเราจะบอกอย่างนั้นมันไม่ตรงประเด็นเท่าที่ควรนะเพราะถ้าเราไม่หวานมันจะไม่ขึ้นแต่พอหวานไปนั้นไม่สำคัญไม่ได้ เราต้องถามว่าไอ้ที่ไร้เกียรตินั้นมันคืออะไร
ไร้เกียรติก็คือ
แล้วจะลงให้ลึกๆว่าไอ้หวานไปนั้นน่ะมันคืออะไร
ถ้าหวานไม่ มันก็คงไม่มีงอกอ่ะ
มันคือ หวานเนี่ยมองไม่เห็นแต่ที่เป็นขึ้นมาเนี่ยมองเห็น เหมือนถ้ายก
เอาหวานไปนั้นมองไม่เห็นเป็นขึ้นมานั้นมองเห็น
หว่านลงไปมันก็เป็นเม็ดที่
ห
มันเป็นเหมือนเม็ดอ่ะ
วานไปคุณนั้นบอกก็เป็นเม็ดเนี่ยมองเห็นอ่ะเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ
เป็นเม็ดที่แบบว่ามันยังไม่มีผลไม่มีงอกไม่มีอะไรไม่มีต้นอะไรเลยคือ
ใช่ไหม
มันยังไม่มีเกียรติ
ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลย
ข่าวประเสริฐท่านทั้งโลกมองว่าโง่
โอเคเมื่อกี้อาคมบอกจะโยงคำว่าโยงเนี่ยพี่สนใจจะโยงอะไร
เนี่ยข้อเนี้ย ข่าวประเสริฐที่โลกมองว่าโง่แต่อะไรนะจำไม่ได้
ไม้กางเขนเหรอ
อ๋อหนูนึกออกแล้ว เรื่องการเขียนเป็นเรื่องโง่
เออ ไอ้โง่อะ
การเขียนพวกเนี้ย
เขาบอกเรื่องการเทเรื่องโง่โอเคเห็นไหม
แต่หนูโยงมั่ง
อ้อมโยงต่ออีกเข้า
โยงไอ้ดาวิด
แต่ขึ้นมาใหม่มันก็
ทีละคน นะ
เราพูดถึง
แล้วเพราะว่าดีไม่ดีแล้วอาจจะต้องส่งเข้าไปในไฟล์ เชิญ
เราพูดถึงดาวิดเมื่อกี้เนี่ยว่าดาวิดเมื่อกี้เนี่ยเขานับประชากรของเขาเขาก็จากการดลใจของพระองค์ก็คือถ้าเขาไม่นับอ่ะเขาพระองค์ก็ไม่โกรธเขาก็เหมือนกับ แค่เขาตัดเอ็นม้าคนภายนอกก็จะมองเหมือนแบบเขาไม่ได้มีกองทัพใหญ่โตอะไรแต่เขาอะได้รับเกียรติ
อ้อมไปนึกถึงเมื่อเช้าพูดกันเรื่องดาวิดเลยเรื่องนับมานะบอกในที่นี้เลยนะคนละเรื่องกันเลย
อ๋อ
โอเคนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ถึงบอกไงว่าเราเนี่ยเวลาพอเราเซลล์กันแบบนี้แบ่งปันแบบนี้นะ สำคัญว่าคุณไปฟังหรือเปล่า ถ้าคุณไปฟังนะแล้วคุณฟังแล้วคุณเก็บเอาไว้นะแต่ทุกวันนี้ไฟล์เนี่ยพอถึงเวลาอายุมันก็หมดไปใช่ไหม ถ้าคุณเก็บไว้คุณมาฟังนะคุณจะเห็นพัฒนาตัวของคุณเองเลยว่าโอ้ยวันนั้นหรือปีนั้นไอ้บทนี้ข้าตีความแบบนี้ได้ยังไงวะ มันจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยนะแล้วมันจะรู้สึกโอ้โหและวันนั้นที่เราตีความแบบนั้นนะช่วงวันนั้นนะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าในกลุ่มเนี่ยเราเก่งครับมีที่สุดเลยบางทีเป็นอย่างนั้นด้วยนะ ใช่ไหมแล้วเราจะรู้ตัวเรา
สะท้อนตัวเอง
นะโอเคนะเอาละทีนี้ต้องเข้าใจเอาละเข้าเรื่อง พี่จะอ่านซ้ำ การซึ่งเป็นขึ้นมาใหม่ การขึ้นมาจากความตายนั้นก็เหมือนกัน เราต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนพี่บอกแล้วว่าเราจะเอาให้เข้าประเด็นในบริบทเนี่ยข้อนี้แปลว่าอะไรเราต้องดูว่าบริบทนี้พูดถึงเรื่องอะไร
กายที่เป็นขึ้นมา
เห็นไหมดูข้อ35สิ
รูปกาย
กำลังพูดถึงกายที่เป็นขึ้นมา หมายถึงร่างกายเราที่ตายไปแล้วเนี่ยแล้วเป็นขึ้นมาใหม่ เห็นไหม และทีนี้เราจะดูว่า ถ้าเราไม่ละเอียดนะเราก็จะไปเทียบกับบทอื่นบทอื่นบอกว่าเราตายแล้วกับพระคริสต์เราฟื้นขึ้นมากับพระคริสต์ มันคนละเรื่องนะ
ของหนูข้อ45ค่ะ
ทีนี้เราจะรู้ว่าที่เข้าโยงมาถึงข้อเมื่อกี้เนี่ยมันมาจากไหนรู้ไหม
มาจากข้อ41
มาจากข้อ12ดูดิหัวข้อ มาจากข้อ12ดูหัวข้อข้อ12สิ
ขึ้นมาการที่คนตายเป็นขึ้นมา
เห็นไหม ข้อ12หัวข้อว่าการที่คนตายแล้วเป็นขึ้นมา อันนี้แปลตรงๆนะไม่ใช่ตายที่ตึงไว้กับพระคริสต์แล้วฝังกับพระคริสต์แล้วไม่ใช่อันนี้กำลังพูดถึงว่าคนเราเนี่ยที่เราคิดเป็นคริสเตียนเนี่ยเราตายว่าวันหน้าเราหมดอายุขัยแล้วเราตายแล้วเราจะเป็นขึ้นมาใหม่ กลับมาดูบทที่15ข้อ1นี่เป็นบทเนื้อเรื่องเดียวกัน บทที่15ข้อ1ข้อ1อ่านหัวข้อสิ
การที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นมา
เห็นไหมกำลังอธิบายว่าที่พระเยซูทรงเป็นขึ้นมา หมายถึงพระองค์ถูกตรึงที่กางเขนและถูกฝังไว้และพระองค์ฟื้นพระชนขึ้นมาใหม่นี่กำลังอธิบายเรื่องการที่พระองค์เป็นขึ้นมานะ เห็นไหม เอาละ จึงเนื้อหามาอยู่ข้อสำคัญดูในช่วงสำคัญในข้อ12ไล่ลงมานะคือเขาเริ่มมีคริสเตียนสงสัยว่าตกลงข้าตายแล้วข้าจะฟื้นมาจริงหรือเปล่าวะ
อืม
ถูกไหม คุณไม่ถามคริสเตียนได้เลยทุกคนเนี่ยนะพี่ว่าดีไม่ดีเกินครึ่งเลยนะไม่กล้าตอบด้วยนี่วันหน้าคุณตายแล้วคุณจะฟื้นขึ้นมาใช่ไหมไม่กล้าตอบซะด้วยซ้ำไป นี่ก็เหมือนกันคนโครินธ์ก็เหมือนกัน อาจารย์เปาโลถึงต้องมาอธิบายไงดูนะพี่อยากให้ฟังนะ ข้อ12ถ้าเราเทศนาว่าพระคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาแล้ว เห็นไหม อาจารย์เปาโลมาบอกว่าที่เขามาเทศนาประกาศพระเยซูคริสต์ทุกวันเนี่ยนะหรือประกาศศาสนาคริสต์เนี่ยนะบอกให้รู้เลยนะไม่เหมือนศาสนาไหนในโลกนี้ทั้งสิ้น ถ้าพูดง่ายๆคือศาสนาคุณผู้นำศาสนาคุณหรือศาสดาของคุณตายแล้วตายเลย
อืม
ตายแล้วเน่าหมดไม่มีใครฟื้นสักคน แล้วคุณจะไปเชื่อเขาได้ยังไงอ่ะทำไมไม่มาเชื่อศาสนาคริสต์อ่ะ ทำไมไม่มาเชื่อพระเยซูคริสต์อ่ะเห็นไหมเพราะพระเยซูเป็นมนุษย์คนเดียวอ่ะที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมา เห็นไหมแล้วเราเป็นคริสเตียนเราก็เชื่อเรื่องนี้ เห็นไหม นี่อาจารย์เปาโลลองพูดแบบนี้เหตุใดพวกท่านบางคนยังกล่าวว่าการฟื้นขึ้นมาจากความตายไม่มี เห็นไหมมีคริสเตียนจำนวนมากบอกเฮ้ยไม่ผมเชื่อพระเยซูผมเชื่อ นะผมเชื่อแล้วผมตายไปสวรรค์โอเคไหมแม้แต่ไอ้เรื่องตายแล้วผมจะฟื้นขึ้นมาใหม่นี่ผมไม่เชื่อ นะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันเนี่ยยังไม่เคยเชื่ออาจารย์เปาโลถึงโกรธว่า นะ ทำไมอ่ะจึงมีบางคนบอกว่าไม่มี ดูนะ13ถ้าการฟื้นขึ้นมาจากความตายมีพระคริสต์ ก็หาได้ถูกชุบให้เป็นขึ้นมาไม่ ถ้าไม่มีแล้วก็แสดงว่าพระเยซูก็ไม่ถูกฟื้นชุบให้ฟื้นขึ้นมา อาจจะกลายเป็นผงหายไปไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหม แต่พระพียืนยันใช่ไหมอาจารย์เปาโลก็พบพระเยซูคริสต์ สาวกอีกจำนวนมากก็เป็นพยานถึงการฟื้นพระชนม์พระเยซูคริสต์เห็นตัวเป็นๆเห็นไหม อยู่ก่อนจะไปสวรรค์40 วันเห็นไหมอาจารย์เปาโลบอกนี่แหละคือสิ่งที่เขาเทศนาและสิ่งที่เขาสั่งสอนแล้วก็ประกาศเรื่องการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ฟื้นจากความตาย ดูนะ ถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาการเทศนาของเรา ก็ไม่มีหลัก เห็นไหมไม่มีหลักอะไรที่น่าเชื่อถือเลยหรือไม่มีหลักอะไรที่น่านับถือเลยหรือน่ายึดถือเลยนะหรือว่าไปแล้วก็หมายถึงเหมือนศาสนาอื่นแหละศาสนาอื่นก็ไม่น่ายึดถือ เห็นไหม ก็ต่างไม่ต่างอะไรกับศาสนาอื่น
ลูกนี้
ทั้งความเชื่อของท่านทั้งหลายก็ไม่มีหลักด้วย โอเคนะ ต่อไปพี่อ่านอีกข้อ2ข้อ ข้อ15และก็จะปรากฏว่าเราอ้างพยานเท็จในเรื่องพระเจ้าเพราะเราอ้างพยานว่าพระองค์ได้ทรงถูก ทรงชุบพระคริสต์ให้เป็นขึ้นมา แต่ถ้าคนตายไม่ถูกทรงชุบให้เป็นขึ้นมา แล้ว พระองค์ก็ไม่ได้ทรงชุบพระคริสต์ให้เป็นขึ้นมา เริ่มเข้าเรื่องสำคัญแล้วนะข้อสำคัญนะ ถ้าการชุบ ให้เป็นขึ้นมาไม่มีพระคริสต์ก็ไม่ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมา ข้อ17และถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมา ความเชื่อของท่านก็ไร้ประโยชน์ ท่านก็ยังตกอยู่ในบาป ตรงนี้สำคัญ อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมานะพวกเราเนี่ยเป็นพวกที่ อ่านต่อไปเป็นพวกน่าเวทนามาเชื่ออะไรไม่รู้ เชื่อในสิ่งที่ไร้สาระ นะ แต่อาจารย์เปาโลยืนว่า พระคริสต์ถูกชุบให้เป็นขึ้นมานะโอเคนะเอาละทีนี้อาจารย์เปาโลก็อธิบายต่อไปว่าเวลาวันนั้นจะฟื้นมายังไงยังไงยังไงอธิบายมาในหมายถึงการเสด็จมาวันสุดท้ายของพระเยซูคริสต์นะทีนี้ก็มาเข้าเรื่อง นะจะไปเข้าใจตรงที่น้ำหวานไลน์เข้ามาในข้อนั้นนะก็ต้องมาต่อลำดับแบบนี้ มาดูข้อ35ทีนี้ได้มาขยายความ ต้องเข้าใจข้อ35 36 37 38ถึงจะ เข้าใจข้อ42ในไลน์ได้ ดูนะอาจารย์เปาโลจึงยกตัวอย่าง แต่บางคนจะถามว่าคนตายจะเป็นขึ้นมาอย่างไรได้เมื่อเขาเป็นขึ้นมาจะมีรูปร่าง รูปกายเป็นอย่างไร เห็นไหมอาจารย์เปาโล เลยอธิบาย นะโดยยกตัวอย่าง สิ่งที่เข้าใจกันและเห็นง่ายๆนะเพราะอาจารย์เปาโลไม่สามารถเอาพระเยซูคริสต์มา สิ้นพระชนม์และฟื้นขึ้นมาต่อหน้าได้ นะจึงเอา หลักธรรมชาติโดยทั่วไปให้มาเห็น จึงยกตัวอย่างเรื่อง
โอคนเขลา
การหว่านเมล็ดพืช
เมล็ดที่ท่านหว่าน
นะซึ่งเห็นชัด โอเคนะ โอ้คนเขา เมล็ดที่ท่านหว่านลงนั้นยกตัวอย่างเหมือนกับเมล็ดถั่วแล้วกัน นะ ถ้าไม่ตายเสียก่อนแล้วจะงอกขึ้นใหม่ ไม่ได้ ตายในที่หมายถึงว่าเสื่อมไป นะหรือเน่าเปื่อยไป นะเหมือนว่าเราเอาเม็ดถั่วเขียวเนี่ยมาหว่าน นะ เราจะเห็นว่า มันจะค่อยๆเปลือกค่อยๆหลุดไปลอกไป นะแล้วก็ค่อยๆสภาพเก่ามันค่อยๆเสื่อมไปค่อยๆสภาพค่อยเปลี่ยนสภาพไปเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมีใบ เขาเรียกว่าใบเลี้ยงเกิดขึ้นมาแทงขึ้นมาแทงมาค่อยๆเปลี่ยนสภาพไปจนกระทั่งเป็นต้นแบบสมบูรณ์ อาจารย์เปาโลกำลังเปรียบเทียบแบบนี้เปรียบเทียบคนเราเหมือนกันเมื่อเราตายไปแล้วร่างกายเราก็ค่อยๆเสื่อมไปค่อยเสื่อมไปนะหนังค่อยๆหลุดค่อยๆเน่าค่อยๆร่วงไปค่อยๆร่วงไปก็เหมือนกับเมล็ดที่กำลังค่อยๆเปื่อยเปลี่ยนสภาพไป นะแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่เป็นกายใหม่ อาจารย์เปาโลมาเปรียบเทียบให้เขาเห็นแบบนี้เพื่อจะเห็นชัด ข้อ37นะ ถ้าไม่ตายเสียก่อนแล้วจะงอกขึ้นอย่างไรได้ข้อ37เมล็ดข้าวที่ท่านหว่านนั้นจะเป็นข้าวสาลีหรือพืชอื่นก็ดีท่านไม่ได้หว่านสิ่งที่เป็นรูปร่างของต้นที่จะงอกขึ้นมา เห็นไหมเราไม่ได้หว่านต้นถั่วเราหว่านเม็ดถั่ว โอเคนะ แต่ได้หว่านเมล็ดเท่านั้น ข้อ38พระเจ้าทรงประทาน รูปร่างตรงนี้ไม่ต้องอ่าน นะไปอ่านเองเข้าใจนะก็เราเปรียบที่ว่าพระเจ้าประทานให้รูปร่างต่างๆเม็ดถั่วต่างๆมีกี่ร้อยชนิดเม็ดถั่วรูปร่างเม็ดก็ไม่เหมือนกันเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เอ้ยไม่เหมือนกันสีของเม็ดไม่เหมือนกัน นะก็ลองเปรียบเทียบไอ้พวกนี้เหมือนกับศักดิ์ศรี นะเหมือนกับศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีของนกศักดิ์ศรีของเนื้อศักดิ์ศรีของ ปลาศักดิ์ศรีของอะไรอะไรพวกนี้นะมันมีศักดิ์ศรีไม่เหมือนกัน เพราะนั้นจะไปเข้าใจข้อที่คุณกบถามก็หมายความว่าให้รู้ว่าศักดิ์ศรีของคนตายศักดิ์ศรีของคนเป็นก็ไม่เหมือนกัน โอเคไหมศักดิ์ศรีของคนตายศักดิ์ศรีของคนเป็นก็ไม่เหมือนกันศักดิ์ศรีนั่นก็คือเกียรตินั่นเอง นะศักดิ์ศรีนั่นก็คือเป็นที่มาของเกียรตินั่นเองไม่เหมือนกัน เห็นไหมจะพูดว่าศักดิ์ศรีผู้หญิงศักดิ์ศรีผู้ชายก็ได้อะไรก็ได้ นะ ศักดิ์ศรีของวัวก็ได้ศักดิ์ศรีของเสือก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้เนี่ยคือให้เห็นว่า ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไป โอเคนะแล้วทีมาเข้าข้อ42การซึ่งจะเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นก็เหมือนกันเหมือนกันก็เหมือนกันที่ว่าแหละ เหมือนกับที่ว่าเรื่องเมล็ดพืชที่หว่านนั่นแหละ สิ่งที่หว่านลงนั้นเป็นของที่เน่าเปื่อย นะ ก็หมายถึงร่างกายเราเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยเปรียบเหมือนเมล็ดอะนะ เป็นของที่เน่าเปื่อยหว่านไปแล้วมันก็เน่าเปื่อยไป สิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่นั้น ก็จะไม่รู้จักเน่าเปื่อย สิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่นั้นก็จะไม่รู้จักเน่าเปื่อยก็หมายถึงว่าที่เป็นอีกสภาพหนึ่งขึ้นมาในที่นี้หมายถึงเป็นขึ้นมาจะไม่เน่าเปื่อยหมายถึงพระเยซูคริสต์ หมายถึงพระเยซูคริสต์หรือหมายถึงร่างกายใหม่ที่วันนั้นพระ เยซูคริสต์เสด็จมานะคนที่ตายแล้วจะฟื้นขึ้นมาใหม่นั่นเองโอเคนะ ข้อ43สิ่งที่หว่านลงนั้นไร้เกียรติ นะ สิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่ ก็จะมีศักดิ์ศรี นะก็สิ่งที่หว่านไว้ไร้เกียรติ เกียรติหรือศักดิ์ศรีอันเดียวกันนั่นแหละ เป็นขึ้นมาใหม่มีศักดิ์ศรีและเดี๋ยวจะเข้าใจว่าศักดิ์ศรีกับเกียรติศักดิ์ศรีหรือเกียรติเนี่ยมันมาอธิบายไว้ตรงไหนให้เราเข้าใจง่ายขึ้น ดูนะ ดูข้อ53เห็นแล้วนะ เพราะว่าสิ่งซึ่งเน่าเปื่อยนี้ต้องสวมซึ่งไม่เน่าเปื่อย นะ และสภาพมตะนี้ต้องสวมสภาพ อมตะเห็นไหม มีคำว่ามตะกับอมตะอมตะหมายถึงนิรันดร์ นะ มตะหมายถึงไม่นิรันดร์หรือพูดง่ายๆอนิจจังก็ได้ ก็คือสิ่งที่หว่านลงไปนั้นไร้เกียรตินี่แหละก็คือมตะ คืออนิจจัง เป็นศักดิ์ศรีที่ไร้เกียรติไร้เกียรติหมายถึงว่าศักดิ์ศรีเนี่ยหรือเกียรติเนี่ยมันไม่ยั่งยืนไม่ถาวร โอเคยังพอเข้าใจนะ แต่เป็นขึ้นมาใหม่นั้นถาวรเป็นนิรันดร์เป็นอมตะนี่คือความหมายที่ตอบคุณกบคุณถบถามว่าสิ่งที่หว่านลงนั้นไร้เกียรติแปลว่าอะไร เห็นไหมไม่ใช่จะโยงเดี๋ยวเดียวนะ ใช่เข้าใจอ่ะเห็นไหมถึงว่าคำคำเดียวเนี่ยถ้าเราจะโยงให้เขาเข้าใจเนี่ยมันต้องใช้เวลาโยงนะเห็นไหม นะนี่จึงเปรียบเทียบว่าเราจะเอาคำในพระคัมภีร์เนี่ยมาตอบ พระองค์ตอบเราเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าคุณอ่านด้วยความตั้งใจนะไหนๆก็อ่านให้จบข้อ43แล้วกัน สิ่งที่หว่านลงไปนั้นไร้เกียรติสิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่นั้นก็จะมีศักดิ์ศรีสิ่งที่หว่านลงไปนั้นอ่อนกำลังสิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่จะทรงอานุภาพสิ่งที่หว่านลงไปนั้นเป็นร่างกายเห็นไหมมาขยายทีแล้วว่าไอ้ไร้เกียรตินั้นมันคืออะไร นะไร้เกียรตินั้นคือร่างกายไงร่างกายที่เป็นของมาตะที่เป็นอนิจจังอ่ะมันไม่ยั่งยืนอยู่ไม่คงทนเป็นของโลกเป็นของเนื้อหนัง สิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่นั้นจะเป็นกายวิญญาณ เห็นไหม หมายถึงเป็นกายวิญญาณเหมือนพระเยซูคริสต์เป็นตัวอย่าง นี่คือความหมายของคำว่าไร้เกียรติกับมีศักดิ์ศรีโอเคนะนี่คือให้เข้าใจตรงนี้จากที่พี่ถามว่ามีใครเข้าใจไหมไม่เข้าใจไม่มีนะ แต่เห็นว่าคำคำเดียวคุณกดสงสัยเนี่ยพูดต้องนาน ทีนี้อาคมมีคำหนึ่งว่าโยง <coughs> พี่จะบอกให้นะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่แบ่งปันเรื่องโรมบทที่6จำได้ไหม ที่ว่าอะไรเราตายแล้วกับพระคริสต์
ตาย
นะแล้วมีเราตายต่อบาปดำรงชีวิตกับพระคริสต์เนี่ยคุณโยงจากโรมบทที่6เนี่ยมาที่บทนี้ เอาบทนี้ไปขยายโรมบทที่6เพิ่มขึ้นคุณจะเข้าใจว่าตายเนี่ยคืออะไรชัดเจนขึ้น นั่นคือนิสัยเก่าเราหรือตัวเก่าเราเนื้อหนังเราเนี่ยนะต้องตายจริงๆนะถึงจะเกิดชีวิตใหม่คือชีวิตพระคริสต์เกิดขึ้นในชีวิตเรา เห็นไหมถึงมาขยายคลิปที่เราฟังว่าตกลงต้องทำไหม เห็นไหมสิ่งที่ต้องทำนะต้องทำคือต้องให้ตัวเก่าตายให้ได้ มันถึงจะเกิดชีวิตใหม่ขึ้นมานะทีวิธีทำก็พอเรารู้แล้วทำยังไงง่ายๆไง เห็นไหม พระองค์ชำระอย่างเดียว จนกระทั่งนิสัยเก่าหรือตัวเก่าตาย โอเคนะเอาละ ต่อไป ของน้ำหวานลายต่อมาในโฮเชยาบทที่10ข้อ12ไม่ได้ถามแต่เป็นข้อพระคำเดี๋ยวมาดูว่าคืออะไร
จงหว่านความชอบธรรมไว้สำหรับตัว จงเกี่ยวผลของความรักมั่นคง เจ้าจงไถดินที่ร้างอยู่ เพราะเป็นเวลาที่จะแสวงหาพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะเสด็จมาโปรยความรอดลงให้แก่เจ้า
โอเค นะติ๊กไว้เลยไม่ต้องอธิบายคำนี้นะเอาไปโยงกับเมื่อเช้าที่พูดอ่ะ1โครินธ์บทที่15ข้อ42 43เวลาคุณจะไปแบ่งปันในอนาคตหรือคุณจะอธิบายคนในอนาคตเนี่ยเมื่อเช้า1โครินธ์บทที่15ข้อ42 43เนี่ยได้พูดถึงการหว่านสิ่งที่เน่าเปื่อย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องการหว่าน เห็นไหมก็ไปโยงกันในโรมบทที่6ได้ นะคือเราตายแล้ว นะเพราะหว่านในที่นี้นะไม่ได้แปลว่าเมล็ดนะหว่านในที่นี้กำลังแปลว่าเหมือนกับว่าการดำเนินชีวิตหรือการกระทำของเรา นะถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมนะเราก็จะเก็บเกี่ยวความชอบธรรม นะซึ่งโยงไปกาลาเทียบทที่6ได้ด้วย ท่านหว่านเนื้อหนังเก็บเกี่ยวเนื้อหนังหว่านพระวิญญาณก็เก็บเกี่ยวพระวิญญาณเห็นไหม มีคำว่าหว่านเนี่ยคุณรวบรวมไว้ที่เดียวกันเลยแล้วคุณจะเข้าใจคำว่าหว่านลึกซึ้ง นะ หว่านใน1โครินธ์บทที่15หมายถึงว่า พูดถึงร่างกายเราที่เน่าเปื่อยไปจะฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็สามารถโยงไปถึงว่าถ้าเราดำเนินชีวิตให้เนื้อหนังตัวเก่าเราตาย นะตัวเก่าให้เราเน่าเปื่อยไปหมายถึงเนื้อหนังนิสัยเก่าๆเราเน่าเปื่อยไปเราก็จะมีชีวิตพระเยซูคริสต์ขึ้นมาใหม่ สามารถโยงปฏิปต่อกันได้ โอเคนะ